อัปเดตข่าวล่าสุดและก็ความคืบหน้าอาการของคนตื่นธรรมนะครับผมเนื่องจากเมื่อวานนี้โดนหามเข้าโรงพยาบาลนะครับFC นะครับของคนตื่นธรรมก็ตกใจกันนะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นกับทางคนตื่นธรรม นะครับก็เห็นว่าต้องนอนที่โรงพยาบาล เกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันแล้วก็มาอัปเดตอาการนะครับเห็นนั่งกินข้าวได้แล้วนะครับผมเมื่อวานนี้อาการก็ค่อนข้างหนัก นะครับทางลูกศิษย์ลูกหาโพสต์นะเพราะว่าคนตื่นธรรมคงโพสต์ไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับก็บอกว่าต้องส่งตัวทางตื่นธรรมเนี่ยนะครับผมเข้าโรงพยาบาลเนื่องจากอาการ เวียนหัวนะครับเวียนหัว แล้วก็ปวดหัวค่อนข้างมาก มีอาการมา2 วันแต่เมื่อคืนมีอาการปวดมากจนนอนไม่ได้ กินยาก็ระงับอาการปวดไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เลยต้องเข้าโรงพยาบาล นะครับ งดรับแขกที่บ้านอันนี้แจ้งอย่างเป็นทางการเลยว่างดรับแขกที่บ้าน ก็คิดว่าน่าจะไม่หนักนะครับผมอาจจะปวดหัวเพราะว่าช่วงนี้มี ประเด็นร้อนหลายๆเรื่องหรือเปล่านะครับผมจนทำให้แบบเครียดไหมต้องเครียดไหมนะครับผม คนตื่นธรรมก็อาจจะเครียดก็ได้นะเพราะว่าเห็นว่าพูดถึงเรื่องคดีของเขาอีกนะครับเรื่องของการ ไม่ได้บวชเลื่อนบวชออกไปไม่มีกำหนด นะครับ แต่ที่จริงลั่นวาจาไว้นี่ผมว่ามันจะเหมาะหรือเปล่ามันจะดีหรือเปล่าไม่รู้ว่า บนกับตัวเองหรือว่าบนกับอะไรหรือ พูด ยังไงนะครับผมก็ลั่นวาจาไว้กับ FC นั่นแหละนะครับผมเป็นหลัก นะครับบอกว่าเหมือนกับคล้ายๆว่าตั้งจิตอธิษฐานกับตัวเองหรือเปล่าอะไรทำนองนี้แต่ถ้าไม่ได้บนบานศาลกล่าวที่อื่นก็อาจจะไม่เป็นไรนะครับ แต่วาจามันศักดิ์สิทธิ์นะเราก็ต้องทำตามนะ อันนี้เห็นไหมนี่แค่ปวดหัวนะ นี่แค่เวียนหัวนี่แค่ปวดหัว นะครับ ก็ถือว่าไม่เป็นอะไรมากนะครับแต่ดูจากการนอนแล้วเนี่ย นะครับเหมือนจะพักหลายวันเลยนะ เอานะครับเอาขอให้หายไวแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวให้ไปดูไอ้คลิปด้วยนะครับเดี๋ยวทุกคนดูภาพก่อนนี่ นะครับ นี่เลย โอ้โห FC ก็แห่ไปให้กำลังใจอย่างล้นหลาม นะครับเห็นเพจข่าวหลายช่องเขาก็เอาไปโพสต์กันนะตั้งแต่ เมื่อวานเมื่อคืน นะครับ นี่ ผมว่าจะลงแต่เมื่อวานแหละแต่ว่าไม่มีเวลาทำก็เลยเดี๋ยว รอทางคนตื่นธรรมนี่เขาอัปเดตอาการนะครับผมก็จะ เอามาเล่าให้ฟังนี่อัปเดตอาการล่าสุดเลย นะครับ ดูก่อนนี่
ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน
เสียงเบาเรื่องเสียงนิดนึง
พอเวลาให้ยาไปแล้วดีขึ้นเลย ทนมาตั้งนาน ปวดหัวตั้งแต่เช้า จนไป MRI เสร็จ หมอมาให้ พยาบาลมาให้ยาอีกทีหนึ่งตอน เที่ยงคืนครึ่ง เที่ยงคืนครึ่ง
ทำไมอ๋อตกใจหมด
นั่นแหละเขาเริ่มได้นอน
นึกว่ามันหลุด กินอะไรข้าวต้มหมูเหรอ
ยามันช่วยให้หลับ เพราะมันปวดหัวมาก ไป MRI ชั่วโมงครึ่งนอนอยู่ในเครื่องอ่ะ แล้วมีแต่เสียงอะไรตึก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 ปี๊ดอะไรวะวี่วออะไรวะ เสียงไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรวะเสียง
ไซเรนครับไซเรน
ไม่ใช่ไซเรนเสียงสัญญาณการขโมยอ่ะ การขโมยรถยนต์อ่ะ
เสียงอลาม
โอ้โหแบบดังอยู่ในเครื่องอ่ะตึกตึกตึกแล้วกูก็เวียนแล้วลำพังก็ปวดหัวอยู่แล้วไง
อลามเสียงอลาม
เวลาไปเจอเสียงพวกนั้นยิ่งแบบคลื่นไส้จะอาเจียน แล้วนอนอยู่ในเครื่องชั่วโมงครึ่งอ่ะ ไม่ขยับตัวเลยอ่ะแบบโอ้ยตาย
แต่ดูแล้วอาการดีนะดูแล้วอาการดี ได้มาสู้ต่ออย่างแน่นอน
นอนจนตูดเจ็บอ่ะ
ดูแล้วหน้าตาก็สดชื่นนะ เออ ก็น่าจะไม่ น่าจะหายแล้วแหละมั้ง เข้ายาเรียบร้อย ดูแล้วกับข้าวก็กินได้ปกติ
คือถ้าเราอาการปกติอ่ะ มันก็คงไม่เป็นอะไรแต่มันปวดหัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไง แล้วเข้าไปเจอเสียงที่น่าปวดหัวเข้าไปอีกจะรู้สึกยังไงอ่ะ
ก็เข้าไปโรงพยาบาลเนาะ ใช่ไหมล่ะ มันก็ธรรมดาแหละนะครับผมมันก็อาจจะมีเสียงรบกวนเป็นเรื่องปกตินะครับเราไปอยู่ในโรงพยาบาลมันก็มีเสียงอะไรไม่รู้มันเยอะ นะแล้วก็ทางแอดมินนะครับผมแอดมิน เพจคนตื่นธรรมนี่นะครับผมก็ได้บอกว่าขอให้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง ให้พิจารณาว่าเราทุกคนมีทุกข์ เพราะการเกิด จึงนำมาซึ่งการเจ็บไข้ เดินไปสู่ความตายนี่คือของที่เราต้องเจอกันทุกคน ให้รีบภาวนาอย่าเนิ่นช้า อย่าประมาทว่าเราจะแข็งแรง จะตายช้า อาจจะเป็นวาระสุดท้ายที่เราได้เจอกันก็ได้ อย่าเป็นผู้ร้อนใจในภายหลังขออนุโมทนาทุกท่าน นะครับ ก็ผมก็ไม่รู้นะให้ข้อคิดที่ดีมากๆเลย แต่ว่าเหมือนบอกลากันเลย <laughs> บางที ก็ว่ากันไปนะครับผมก็อยากจะแทรกนิดนึงนะทีนี้เป็นข้อคิดนะ สำหรับ FC คนตื่นธรรม นะครับก็อย่าไปหาละลานอย่าไปหาด่าคนอื่นนะอันนี้พูดถึง FC นะ นะครับไม่ใช่ว่าโอ้ยคนนั้นออกมาวิจารณ์คนนั้นออกมาวิเคราะห์วิแคะนะครับผมก็ ไปตามด่าไปตามอะไรเขามันก็ไม่ถูกเพราะว่าเห็นหลายคนโดนฟ้อง นะครับ คนเห็นต่างคนเห็นอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เยอะเยอะเยอะนะครับเห็นก็ อุ้ยทางฝั่งของทนายนันชัยเนี่ยก็น่าจะฟ้องไปหลายคนอยู่นะ ดร.นัท นะครับผม พี่ทนายคุณนัทนะครับก็เห็นน่าจะที่ผ่านมาก็เห็นฟ้องไปหลายคนอยู่นะ แล้วใครอีก อะไรวะเกี่ยวกับพระเครื่องนะ เวลาผมจะพูดเนี่ยมันชอบลืมชื่อนะครับ นะแต่ว่าเอาเป็นว่าคือแบบหลายสาขาหลายแขนงอะนะ <laughs> ก็ คืออันไหนที่เราไม่เชื่อเนี่ยเราก็อย่าไปด่าอย่าไปว่าร้ายอย่าไปใส่ร้ายเขา นะครับไอ้วงการพระเครื่องนั่นแหละเอาใช้คำนี้แล้วกันก็มีการฟ้องเลยนะFC คนตื่นธรรมก็ต้อง มีสตินะครับผม ระมัดระวังนะครับ อันนี้ผมก็เห็นมานานแล้วผมก็ไม่เคยได้แบบมาเล่นข่าวนี้หรอกนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้นั้นหรอกแต่ว่า มันมีประเด็นให้พูดนะครับผมก็พูดบ้างสักหน่อยละกันนะครับดีกว่าเรื่องด่ากันเรื่องด่ากันผมไม่ค่อยถนัดครับ ไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยสนใจ นะครับแต่เรื่องแบบนี้ผมพูดได้ไหมผมก็อัปเดตได้นะแต่ถ้าเรื่องด่ากันนี่โอ้ยไม่ไหวนะครับผมก็ไม่สู้คน นะครับ ฉะนั้นแล้วก็ติดตามกันอย่างมีสติ นะ ก็น่าเป็นห่วงอยู่หลายคนก็ ดูพอถูกฟ้องนี่ก็หายไปเลยนะ หายไปเลยครับ ถามว่าเราเนี่ยไปปกป้องคนในโซเชียลเนาะผมยกตัวอย่างเราไปปกป้องคนในโซเชียลนะครับผม อ้างว่าปกป้องแล้วกันเนาะทำเป็นทีว่าปกป้องที่จริงเราไปเกาะกระแสอะไรเงี้ยไปเกาะกระแสไปอวยเขาไป ด่าแทนเขาอะไรอย่างเงี้ยหวังว่าจะมียอดวิวหรือมีกระแสมีตัวตนมีคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย คาดหวังอย่างนั้นนะครับผม ก็เลยแบบไปด่าฝั่งตรงข้ามหรือไปด่าคนเห็นต่างของ คนในโซเชียล นะครับสุดท้ายแล้วโดนฟ้องมา ถามว่าคนที่เราไปปกป้องหรือไปด่าแทนเขาเนี่ยเขาปกป้องเราหรือเปล่าเขาช่วยเราไหมสุดท้าย นั่นแหละครับผมเห็นหลายคนแล้วก็ นั่นแหละ ผมก็ได้รับบทเรียนมาเหมือนกันนะครับผม ที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นหลายๆอย่างเราก็ไป มาหมดแล้ว นะครับผม อันนี้เล่าสู่กันฟัง นะครับ เอาก็ให้เป็นข้อคิดนะ ก็ถือโอกาสมาอัปเดตอาการของ คนตื่นธรรม นะครับแล้วก็เห็นเขาโพสต์แบบว่า ให้ข้อคิดผมก็เลยให้ข้อคิดบ้างอะไรอย่างเงี้ย เอา นะครับผมก็ เดี๋ยวจะไปว่าจะไปชายแดนอยู่นะครับผม อีกเดี๋ยวดูก่อนอีกสักไม่กี่วันเดี๋ยวดูกระแสว่ามัน เขาจะเงียบไหมเขาจะหยุดไหมนะครับผมทางเขมรนี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปมันจบด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ